ภาคเกษตรกรรมเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบสานกันมารุ่นสู่รุ่น เหล่านี้ถือเป็นเสน่ห์ที่ยิ่งใหญ่นำมาใช้ให้ผลผลิตมีคุณภาพและแข่งขันได้ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับโครงการดีๆ ดีต่อวิถีชีวิตของคนไทย ดีต่อประเทศไทย
ชุมชนเกษตรกรรมที่มุ่งเน้นการผลิตเพื่อการขายเป็นหลักก่อให้เกิดค่าใช้จ่ายในการผลิตที่สูงจนทำให้เกิดภาวะหนี้สินและวงจรการหมุนเงินเพื่อการใช้หนี้และการเงินฝืดเคือง
ถามว่าอาชีพประมงเนี่ยทำให้คนจนไหม ผมมองว่าถ้าคนขยันไม่จนนะครับ ทำไงก็ไม่จน ทีนี้ประมงเนี่ยมันจะรวยไม่ทนแต่มันจนไม่นาน
หลักแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้รับการยอมรับว่าเป็นแนวทางหนึ่งเพื่อการฟื้นคืนเศรษฐกิจชุมชนกลับมาสู่การอยู่ดีมีสุขของผู้คน จากการรวมตัวกันของประชาคมหมู่บ้านส่งผลให้เกิดการรวมกลุ่ม โดยมีแกนนำที่มีแนวคิดในการพึ่งตนเองและปรัชญาเศรษฐกิจชุมชนได้นำความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาใช้ในการสร้างกลุ่มอาชีพสามารถเติบโตแบบเกื้อกูลกันได้
ไม่ว่ามนุษย์จะประกอบอาชีพอะไรก็ตาม อาชีพนั้นๆ สามารถเป็นอาชีพที่ประสบความสำเร็จและก็มีความสุขได้ มีความใส่ใจ มีความพัฒนาอาชีพของตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง และจะเป็นอาชีพที่สร้างความสุขได้อย่างยั่งยืน
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์